สวัสดีค่ะ พยาบาลฟ้าจาก Health at Work นะคะ หลายคนยังใช้น้ำต้มสุกผสมเกลือแกงล้างตากันอยู่หรือเปล่าคะ หากใช่นั่นเป็นวิธีการที่ผิดนะคะ เพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ตามีอาการอักเสบและระคายเคืองมากขึ้นกว่าเดิมได้ และวิธีการที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร วันนี้พยาบาลจะมาแนะนำกันค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรล้างตา เมื่อตาเรานั้นสัมผัสกับสิ่งสกปรก เช่น ฝุ่น แมลง ทราย หรือเมื่อสัมผัสกับสารเคมีบางชนิด ก่อนและหลังการใส่คอนแทคเลนส์ หรือเมื่อเรารู้สึกระคายเคืองตา การล้างตาด้วยน้ำเกลือจะสามารถบรรเทาอาการต่างๆเหล่านี้ได้ค่ะ ก่อนใช้ชุดอุปกรณ์ล้างตา ควรอ่านฉลากให้ละเอียด เช็คชื่อยา วันหมดอายุ และวิธีใช้ให้ถูกต้องค่ะ อุปกรณ์สำหรับล้างตา น้ำยาหรือน้ำเกลือสำหรับล้างตา ถ้วยล้างตา วิธีการล้างตา ก่อนสัมผัสบริเวณรอบดวงตา ควรล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้ง เปิดขวดน้ำยา เทน้ำยาลงในถ้วยล้างตาในปริมาณที่กำหนด ก้มหน้าลงและนำถ้วยล้างตาไปครอบให้พอดีกับดวงตาให้สนิทพร้อมเงยหน้าขึ้น กรอกตาไปรอบๆ กระพริบตาเบาๆ เพื่อให้น้ำยากระจายทั่วตา ก้มหน้าลงและนำถ้วยล้างตาออกจากตา สามารถใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าสะอาดซับน้ำยาที่ไหลออกได้ ทำซ้ำขั้นตอนข้างต้นสำหรับตาอีกข้าง เคล็ดลับเพิ่มเติม หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว แนะนำล้างตัวถ้วยล้างตาด้วยน้ำสบู่อ่อนๆและน้ำเปล่าที่สะอาด และเก็บชุดอุปกรณ์ไว้ในที่แห้งและเย็นทุกครั้งนะคะ การล้างตาเป็นวิธีการง่ายๆที่ช่วยดูแลสุขภาพดวงตาของเรานะคะ หากรู้สึกระคายเคืองตาหรือมีสิ่งสกปรกเข้าตา ควรล้างตาด้วยน้ำเกลือทันทีค่ะ หากอาการยังไม่ดีขึ้น สามารถทักมาปรึกษาหมอได้ที่ LINE @healthatwork นะคะ